เดินดินกินเที่ยว
มาเอาเหมือนกันนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราเข้าหมวดอาหารกันแล้วนะครับ วันนี้ หมวดอาหารของเราก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นกับแกล้มนะครับ จะมีไส้กรอกลูกชิ้นทอด ฮอทดอกทอด หนังกรอบทอดนะครับ แล้วก็มีจิ้งหรีดทอดด้วยนะครับ นี่คือจิ้งหรีดทอด ฮอทดอกทอดนะครับ
อ้าวแล้วฟิล์มไปไหนอิ่มแล้ว
ย่าง
เนี่ย
นี่คือไส้กรอกย่างนะครับไม่ใช่ทอดนะครับ แล้วพร้อมผักข้างเคียงนะครับลูกชิ้นทอด
อย่าไปทำเยอะพี่เกียจทำเยอะเดี๋ยวมันเหลือ
จิ้งหรีดทอด หนังกรอบทอด ฮอทดอกทอด แล้วก็เฟรนช์ฟรายทอดนะครับ นี่คือปลานิลย่างนะครับ ปลานิลย่างหอมๆกันเลยนะครับ
อ่ะนี่ผักสลัด
พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ด เป็นไงครับ สีสันจัดจ้านไหมครับ อ่า
เนี่ยเอาไปใส่
พร้อมกับผักข้างเคียง ชุดปลานิลลุยสวนกันนะครับ น้ำจิ้มก็จะมีสองอย่างนะครับ
น้ำอยู่ไหน
นี่คือชุดปลานิลย่างลุยสวนครับ
ตัวหลังบ้าน
ส่วนนี้ก็จะเป็นหมูกระทะครับ หมูย่างเกาหลีครับหนึ่งชุด นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งเซตนะครับ ที่เราทำกินกันนะครับ เห็นเป็นจานดำๆอยู่นั้นคือจิ้งหรีดทอดนะครับ ส่วนนี้จะเป็นหมูทอดหอมๆกันครับ เป็นไงครับหมูทอดหน้าตาน่ากินไหมครับ ไม่ว่าจะกินกับข้าวเหนียวหรือข้าวสวย อร่อยเหมือนกันนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ มาครับมากินด้วยกันนะครับ